สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ เนี่ยครับหอยเชอรี่สีทอง กิโลละแพงมากนะครับ กิโลละเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณเจ็ดถึงแปดร้อยบาทครับ
โอ้โห
กิโลหนึ่ง
แพงมากเลยนะครับนี่
ครับ
ครับผม
แต่มันแพงจริงครับมันแพงจริงจนไม่กล้าซื้อ
อันนี้
ไซส์นี้ ไซส์นี้นะครับ
ครับผม
สิบสามบาท
โอ้โหสิบสามบาท
ครับผม
โอ้
ไซส์นี้ เก้าบาท
โอ
นะค้รับ แพงมากครับแพงมาก
โอ้โห อร่อยไหมครับเนื้อมันเนี่ยครับ
มันเหมือนกับหนวดปลาหมึกนะฮะ
โอ้เหมือนหนวด
คล้ายๆหนวดปลาหมึก
คล้ายๆหนวดปลาหมึกครับ
ราคามันเลยสูงนะครับ
ราคาเลยสูงครับผม
สามารถทดแทนหนวดปลาหมึกได้
ครับผม
นะครับ
เนี่ยครับบ่อเลี้ยงครับ
ชุดนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
อ๋อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ครับ
มีเยอะกว่านี้ครับเต็มเต็มบ่อเลยครับเนี่ย ครับแล้วอาหารให้ให้มันยังไงครับหอยเชอรี่นี่
เออเราก็จะมี แหนแดงนะครับซึ่งเราก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอยู่แล้วมีแหนแดงนะครับมีใบผงชูรสนะครับ
ครับผม นี่ แหนแดงใบผงชูรสนี่ครับ
นะครับ ใบผงชูรส
ปลูกไว้ครับใบผงชูรส
ไว้ก็จะมีผักตบชวาครับผักจอกนะครับ
ครับผักตบ จอก
ก็เอามาเป็นอาหารได้ทั้งนั้นเลยครับ
อ๋อ
ได้ครับ
ไม่ต้องลงทุนเรื่องอาหารเลยครับ
ครับผม
นี่ครับโอ้โหนี่แหนแดงขยายไว้เยอะเลยครับ
ครับ
เป็นแถวครับ
สำหรับเป็นอาหารทั้งนั้นเลยครับ
สำหรับเป็นอาหาร
ครับ
พวก หอยพวกปลาครับนี่ครับ หลายบ่อครับเลี้ยงหอย อืม เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการขยายพันธุ์หอยเชอรี่สีทองครับ นี่ครับพามาดูวิธีการ เก็บไข่หอยเชอรี่กันครับเพื่อไปขยายพันธุ์ต่อครับ นี่ครับหอย
นี่อุปกรณ์นะครับก็เป็นเกียงนะครับเป็นเกียงเหล็ก
ครับผม เนี่ยครับ
ครับที่ช่วยในการแซะนะฮะ
เอาอย่างนี้เลยครับ แซะแซะไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับเนี่ยครับ
นะครับ นี่ครับ
นี่ครับแซะมาครับ เดี๋ยวเราจะไปลง ไว้ในตะกร้าครับ
ครับ
ตะกร้าแพของเรา นี่ครับเก็บใส่ไปเลยครับ
เขาเรียกว่าปล่อยไข่ลอยแพครับช่องนี้
ครับ นี่ครับเก็บไปเลยครับ เนี่ย นี่ครับ เก็บมาเลยครับ เยอะเลยครับ แซะมาครับ เก็บหอยครับเก็บไข่หอย เลยครับ นี่ครับ แล้ว เก็บมาอย่างนี้แล้วเราต้องเอาไปทำยังไงต่อครับเนี่ย
ก็ ต่อไปเราก็เอาไปลอยแพครับ
อ๋อเอาไปลอยแพ
ลอยแพเขาเรียกว่าเก็บไข่ลอยแพครับตอนนี้ครับ
อืม
ผมจะออกตัวนี้จะออกยากหน่อย
โอ้ตัวนี้ไข่อ่า
บัดผักตบชวา
บนบนผักตบเลยครับ เก็บยากนิดนึงครับแต่ก็เก็บได้ครับ
ยากครับตัวนี้ยาก
นะครับ โอ้เป็นฟูมาเลยครับ
ลอยต่อไปเราก็เอาไปลอยแพ
ครับ
เพื่อจะให้มันทำการฟักนะครับ
ครับผม ไปเลยครับไปลอยเลยครับ อ๋อมาลอยไว้อย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ ก็ลอยไว้
ลอยลอยไว้อย่างนี้กี่กี่วันครับ
ก็ระยะเวลาในการฟักก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
สองถึงสามสัปดาห์นะครับ
ครับก็จะฟักออก
อืม
เกือบเกือบหมดหรือหมดไปเลย ประมาณนั้นครับ
อ๋อ แล้วถ้าเขาฟักแล้วเขาจะจะโดดลงไปในน้ำเลยเหรอครับหรือว่าไง
ใช่ครับเขาก็จะค่อยๆไต่ตกลงไปในน้ำเพราะเรามีรูนะครับตะกร้าเรามีรูอยู่
อ๋อมี มีรูครับผม
มีรูให้ก็จะตกลงไปของเขาเอง
น้องๆน้องๆก็จะวิ่งลงรูนี้นะครับโอ้โห
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว เขาฟักเสร็จแล้วเขาจะเป็นเป็นยังไงครับ
เอ่อมาดูที่กระมังนี้ครับ ออกมาเขาจะเป็นอย่างนี้จะเกาะตัวกันเป็นแพนะครับ
อ๋อนี่เหรอครับ
กันเป็นแพ ใช่ครับใช่ครับนี่ครับ ชุดนี้น่าจะเกือบเดือนแล้วครับ ชุดนี้อายุน่าจะเกือบจะหนึ่งเดือนละได้สามสัปดาห์ละ
โอ้เยอะเยอะเลยนะครับนี่
นะครับ ครับ หยิบหยิบใบผงชูรสขึ้นเลยครับ
โอ
ครับ
้
นานเลยครับ
โอ้เนี่ยครับ
ก็จะมาเกาะเพื่อที่กินอาหาร
ดูครับเพื่อนๆ
ครับผม
โอ้ยหอยเชอรี่สีทองครับนี่ นี่ครับสวยมากครับ อันนี้กี่กี่เดือนแล้วนะครับนี่
เกือบเดือนครับได้สามสัปดาห์
โอ้โหเยอะเยอะ
ตั้งแต่คลอดนะฮะได้สามสัปดาห์ละ
เยอะมากครับเพื่อนๆถังนี้ประมาณกี่ตัวครับนี่
ตกอยู่ประมาณห้าร้อยตัวครับ
โอ้โห
ถังหนึ่ง ประมาณห้าร้อยตัว
ห้าร้อยตัวเลยเหรอครับ
ครับโดยประมาณนะฮะ
โอ
อาจจะมากกว่านั้น อาจจะมากกว่านั้น
้ โหอันนี้ก็ใช่นะครับนี่เพื่อน
ใช่ครับเหมือนกันครับ
อ๋อเนี่ยครับ
นี่ครับ
เนี่ยครับถ้าถ้าเขาฟักตัวแล้วเขาจะเป็นขาวๆเงี้ยครับแล้วเขาจะ
นี่ครับ เป็นขุย รังเขาจะเป็นขุยไป
อืมเขาจะโดดลงน้ำไปเองครับ แล้วให้อาหารเขายังไงครับนี่
ก็เหมือนกันครับ ก็อย่างที่เห็นก็จะมีใบผงชูรสนะครับแหนแดงนะครับ
โอ้มีใบ ใบผงชูรสมีแหนแดง
ใช่ครับ
โอ้โปรตีนชั้นยอดเลยครับนี่
ใช่ครับแหนแดงโปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
คือแหนแดงโปรตีนสูงมากนะครับ เลี้ยงได้ทุกอย่าง
อืม นะครับใช่หมดเลยครับ ครับ นี่เขาจะไต่อยู่ข้างๆขอบเนี่ยครับ เยอะมากครับถังนี้ ประมาณห้าร้อยตัวได้ครับ เยอะจริงๆครับ เขาจะเกาะอยู่ตามใบ จอกใบแหนใบผงชูรสเนี่ยครับ เนี่ยครับ
เรียนกองภาษา เรียนไปมึง
เนี่ยครับ ฝากเพื่อนๆติดตามช่องของเราด้วยครับ แล้ว มีพอจะมีแบ่งอ่า ให้เพื่อนๆบ้างไหมครับหอยเชอรี่สีทองนะครับ
เออ ก็พอจะมีอยู่ครับ แต่ว่ามันไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มทำ
ครับผม อืม
มีพ่อพันธุ์ก็ไม่กี่ตัวแล้วครับ ที่จะแบ่งให้
อ๋อมี
เพราะว่าตอนนี้ใช้เป็นพ่อพันธุ์หลักแม่พันธุ์หลักอยู่
ครับผม
เพิ่งเริ่มทำครับ เพิ่งเริ่มทำมีถ้าถ้าสนใจจริงๆ จะเอาไปขยายพันธุ์ก็พอมีแบ่งให้ได้ แต่ไม่เยอะบอกได้เลยไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ
ครับผม
ไม่เยอะ
อืมพอมีจะแบ่งให้เพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนก็สนใจก็
ได้
อ่าทักแชทมาถามได้ครับ
ครับ หรือจะสนใจเป็นแบบเอ่อไข่ยกลังเลย
อ๋อแบบแบบแบบไข่ก็มีครับ
เอาเอาไปฟักเองทำแบบที่เราทำนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อแบบไข่ก็มีแบ่งนะครับแบบไข่เนี่ยครับ
ครับ
เนี่ยครับแบบไข่อย่างเงี้ยให้เพื่อนๆไปฟักเอง
อย่างนี้เอาไปเอาแบบไข่นี้ไปฟักเองก็ได้
โอ้สุดยอดนะครับ ครับฝากเพื่อนๆอ่า ติดตาม ช่องของเราด้วยครับ สำหรับวันนี้อ่า ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีครับ